โอเค สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาอยู่กับ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ห้าหก ที่ทำแล้วก็ลงคลิปไปวันนั้นนะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็มาใส่คลัตช์มือเป็นฝา ฝาสำเร็จนะฮะ เป็นฝาสำเร็จก็ อยู่ ตรงนู้น เดี๋ยวค่อยหยิบให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พามาดูนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะทำเป็นคลัตช์มือเนี่ย คือเราต้องเชื่อมนะครับ ต้องเชื่อมสองจุดนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ หนึ่งจุด นะครับ ก็คือต้องเชื่อมตรงแกนเกียร์นะครับ เพื่อให้เกียร์กระชับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือต้องเชื่อม ต้องเชื่อมที่ไอ้คลัตช์ก้อนนะครับ คลัตช์ก้อนก็คือตัวนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าของรถไม่ได้ใส่เวท ถ้าใส่เวทก็คือไม่ต้องเชื่อมนะครับ ก็คือเปลี่ยนไปเวทไปเลย แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่เวท นะครับ ก็ต้องเชื่อมสามจุด อันนี้ปกติถ้าโดยส่วนตัวนะครับ ผมจะเชื่อมสามจุดนะครับ ก็จะดูตรงเสาเนี่ยเป็นหลักนะครับ แล้วก็เยื้องมาตรงเสานิดนึง เชื่อมสามจุดนะครับ ตรงจุดเนี้ย ตรงจุดที่ต้องเชื่อมเนี่ย มันจะละเอียดนิดนึงก็คือ เพราะว่าถ้าเราเชื่อมนะครับ เชื่อมน้ำหนักไม่เท่ากันเนี่ย เวทเนี่ยมันจะสั่นนะครับ เครื่องมันจะสั่นนะครับ ก็รอยเชื่อมนิดเดียวถามมีผลไหมมีผลแน่นอนครับ มีผลแน่นอน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไป